กินบ่มีล่างเกิบถือเข้ามาเลยบ่นอนเนาะ
นี่สะบือคนรวย
กูสิได้ลงนอนกลางไปแล้วกูนี่
สะบือคนรวย
เอ้ยแหละเพิ่นเอาหยังสู่กินสบาย
โอ้ยในเฮือนเอื้ออะไรไม่ได้อุกไม่ได้อึดของกินเขากินปูทะเลนำเอ้ยไม่ไม่เขากิน <laughs> เขากินกุ้งทะเล
กุ้งทะเล
เอ่อ
บ่ธรรมดาไปกินกุ้งทะเล
อืมอิ่มนะ
เขากินกุ้งทะเล
ทะเลกุ้งในแล้วนะ
กับฮันดอก มืออื่นเขาบอกเขากี่ตัวคอยอยู่บ้านนงพุงนะมือนี้วันประหัสอะไรมืออื่นเขาว่าวันอาทิตย์เขากี่ตัว
เออ
แท้จริงกับมือนี้วันประหัสเนาะ
วันศุกร์มื้อนี้นะ
แม่นเล่าช่วยเทิดพังแน่เป็นได้คือว่าไป
แล้วเขาว่ามืออื่นวันอาทิตย์
เป็นได้คือว่าไปนะ
อืมก็อยากไป
เออมัน
เมื่อคืนนี้คอยนอนคนเดียวคอยนี่นี่เฮิดไปอยู่
เออ
บักเสือมึงอย่าตั้งนะ กูสิบอกให้มึงไปตากแดดอยู่นี่ถ้ามึงดุนะ
นั่นน่ะ
เออ บักเสืออะไรนะฮะ
มันดูอยู่แล้ว
มึงก็ไปเอาอะไรบักเสือนะบอกก็เอาแม่บักเสือนะไป แล้วกูก็สิเอาหรอกพอบักเสือนะกูสิทานาซาเอาดอก
ตัว
ไปนะแม่ไปเอาแม่บักเสือผู้จอยๆนะเฮ้ย
บ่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 
เสือกับเสือแมวเหรอประเทศ
อืม
บ่แม่นเสือโคร่ง
ให้ค่อยกินน้ำแน่ให้ก็สุกนะยาเลยเฮ้ยจะเห็นมายานะฮันเวียดนะคอยอยากซื้อพันไอเวียดพันคอยอยากซื้อเลยบ่ขายให้ซองหนึ่งสามสิบพันยาออกซองรุ่นใหม่ นี่ <laughs> เฮ้ยอยากซื้ออะไรมามาขายให้มื้อหน้ากูเมื่อซื้อดงพุงเซ็ตแท้ๆกูเห็น
เงินบ่
ปูเงินปันเก่าจะไปขุดอัวสีดินมาบดอ้าอ้า <laughs> เกิดมางานเข่าแท้ๆปูเงินนะเกยนะเกยยาเกยว่ายา
เงินบ่พอมันบ่จ้ามันจะบ่ขายให้นี่
โอเคบ่พอค่อยเอาน้ำเอื้อแหลก็ยังได้ที่เขาไม่ได้อยากได้ค่อยเบิกเอาก่อนนะกว่าเราจะเบิกอยู่นะมันสั่งทองนะหัวหน้าคอยเอื้อแหลนะกับไอ้น้อยนะ เฮ้อแต่มึงปากล้าเด้อสิบอกให้ว่าหน้าบักลิกแล้วอยู่ไซได้เนาะ
นอนอยู่ผู้เดียวแหละอาเทิดไปอาเทิดนานมาแหละไปหาอาเทิดน้องเจ้านะเราไปทวงไอ้เทิดแต่
มึงอย่าเฮ็ดแบบนั้น
อืมเป็นห่วงแล้วสบายแล้วเป็นห่วงว่าเทิด
แม่น
บอกว่าอย่าเฮ็ดเอ้ยไรสิเมื่อว่าหอดเหือนนะโอ้บักอันนี้ขู่
อืมแต่จริงอ่ะบ่แม่นน้ำมันเบิด
มันได้รถบักดิกมาเลยเตรดเตรดเตรดนะกลับแมทเบิ้งคอยสแท็กเบิ้งกลับแมทนี่ว่ามันซีขึ้นสำได้กลับแมทกับคอยนี่นะ
โอ้ยมันสิหักโอ้ย
มาเสียงเงี้ยคอยสิแท็กขึ้นนี่ว่ามันสิมีจักแมทยังแท็กกลับกลับว่าเดียวเลยเฮ้อห่อนดิไปหยวงน้ำให้ค่อยอาบนะเฮ้ย
โอ้ย
หยวงน้ำให้ค่อยอาบแน่แต่ค่อยสิทาครีมนี่
บริษัทคุณนายเลย
อ้าวสิจะอ่านดูคันหูจักภาษาอังกฤษนี่โตครีมนี่เท่าไดละรางวัลถึงรางวัลเท่าไดละรางวัลที่หนึ่งและถึกเท่าได
ป้าได้ครีมโคนี่ มาใช้หน้าข้าว
โคนี่บาทเจ้าเต้คอยได้แหวนนั่นนะไอ้ไอ้เด้อ
กันซอย บ้านคอยเอ้ยโคนี่ครีมโคนี่
แหวนนี่คอยถึกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
โลสั้นเขาว่ะฮะ
กันขี้เมียงบ่
มาตาลี
กันขี้หมาฮ่ากันขี้หมา
โลสั้นกันน้ำขั้นกินตีด
บ่ได้หยัง
โลสั้น
เมื่อคืนนี่บรพันธ์บ่สบาย
ระดับอันอียุยลูกสาวแต้วน่ะรู้ค่ะกูแต่งหน้านั่นเนี่ยแซวกูเห็นอันนั้นไปเอาหน้าหมู่อ้างซื่อๆไปแต่งริมโทรศัพท์ซื่อๆไปเจอกูไปหน้ากูข้าวกูไปทาครีมหน้าข้าวแล้วกูเข้า
เอ้าคือถอดแล้วนะ
กูเข้าอันนั้นจังนั้นนี่กูเล่นโทรศัพท์กูเล่นติ๊กต็อกจังนั้นนี่กูเอาลงเฟซแล้วลงไลน์แห่งสุดยอด
เห็นบ่สบาย
อืม
ทำลาลาซีรีส์เกาหลีเขาว่านะ
ทำบอกกว่าดาราอีกกันดาราเกาหลีกูยังมาเอาเลย
นี่
อ่าทุโหจัดลาลาเกาหลีบ่เอามันคันเมื่อยเก่า
เหนื่อย
เอาลาลาไทย
เออนอนสบาย
บางอันนี้มันไม่ซื้อเลย
โอ้ยเฮากูตื่นเด้
เจ้าอย่าเผลอบ่าเถิดเจ้าหน่อยเรา
บีบหำนะยันว่าเนาะหำแตกนะ
เจ้า นั่งอยู่แล้วแล้ว แล้วกำหำแตกตายทำปลาหมึกว่ะบ่เถิดว่าจะผักโหลดเผลอบ่ได้เราจักจุด
ยามเมียไอ้มาตามลาวี
อันน่ะ
ยามลอยไปเลยเอาเลยใครซื้อมาให้จ้า
เราหูจักจุดอ่อนของอาเธอร์
เออ
มาแต่ว่าลุงพุงจะมากินกาแฟประมาณบะ
สบาย บ่มาแล้วมื้อนี้นะ
สิปะเมียก็ยังหักขอบครัว สิตอนถอนตัวจากน้องก็เสียดาย นัดแอบแซบกันเข้ากันบ่อย
มีคอยได้แต่หน่อยลุงเนาะ ให้บาเทอร์เราได้
คอยสิไปให้ยาแก้วเด้อดีเด้อคอยสิไปมอบให้ยาแก้วหมดนี่ในคอคนนี้
อย่าไปกวนเพิ่นนั่งอยู่
บ่าวเทิด
บอคอยสิเอาให้ยาแก้ว
บ่าวเทิดเราบ่มีกระแจไขห้องผู้เฒ่านี่
ฮะ นั่งลงนั่งลง
คอได้เด้อเงินน่ะพ่อเฒ่า
หมูก็ยังบ่ได้ใหญ่จัง
พ่อเฒ่า
หมูท่านได้ใหญ่หมูท่านได้ใหญ่พอดีอัน
อันนั้นพี่น้องทางคอยได้อน่ะ
ถึก
อาหารก่อนเนาะ
ผู้พี่น้องทางคอยได้อน่ะเธอยาได้ปักเทิดจะบอกให้น่ะ
สัวก่อน
นั่นแหละพี่น้องทางคอยน่ะสุกอยเสื้อมีเสื้องอก <laughs> แล้วก็บ่มีบ่มีเสื้อบ่มีเสื้อปอบสุกอยมีแต่เสื้องอกซื่อๆเสื้อปอบบ่มี
อ๋อแต่ใส่ช่องขาสั้นนี่โลบ่เดี๋ยวนี้
บ่นี่ยากันมาแห้งเด้อวานเจ็ดสีนี่สามพันชนิดนี่เจ้าก็เห็นว่าพ่อน้องแพทย์
แอนเนาะ เลย
นี่
เออต่อ
นี่พ่อน้องแพทย์
โดย
เบิ่งก่อนนี่
ใส่
นี่
โอ้ขี้มิ้น
บอกแม่น
หวานจะสี
หวานเจ็ดสี
โอ้
หวานเจ็ดสีมานี่เจ็ดแฉง
หวานเจ็ดสีมื้อนี้เจ็ดแสง
คือเรามาแต่บ้านบ่อน้อยเอ้ยเหลว่าไปเมื่อบัดบ่ให้เผาเมื่อเนาะให้เรากินข้าวกินน้ำก่อนท่วมขนาดมือนี้
จักความจักความดี
ยัง
จัก
ของเรา
ไปเล่นยังเม็ดคอยนี่ฮะมามาคอย
ฮอดแบ่งขนมให้
ให้น้อง
ให้น้อง
เสียไว้
เอาขนมแบ่งขนมให้น้องพี่น้องเอ้ยให้ลูกเอ้ยแหละแล้วก็
เขาแหละว่าอยู่พุ่นมีหลายอยู่
มาได้หาข้าวหาน้ำสู่กิน
ขนาดเอื้อแหล่ตัวรถต่ำนะก็เอื้อแหล่คือกันนะตายนะ
มีหลายก็เอาแล้ววะ ของผากนะหน่อยหน่อยก็เราจะฝากให้น้องเรา
ก็ยังอยู่น้ำคอยนี่ เออ
คือว่าเขา
คอยไปฉีดยาคุมแทนเอื้อแหล่นั่นเราไม่ได้อยากได้ลูกมือนะอยู่
เด็กน้อยเรา
นั่งลงนั่งลง
โรงหมอสุขศาลานะแต่คอยนี่อยากได้ลูกเทิดบ่มีปัญญาเฮ็ดเลยนะ
เราเห็นหัวแล้วก่อนเราจะเอาลูกมาเถิด
เฮ้ย
แม่นให้นั่นก่อนมาแล้วจังเอา ให้ไปเฮาเป็นที่เป็นทางมีบ้านมีเรือนมีหยังคักแน่
แมน
คันมีลูกคอยก็
ก่อน
คอยก็บ่ไปโรงพยาบาลดอก
ท่านว่ามีลูกแหละ
ไปแล้วจังเอา
คอยก็บ่ไปพักท้องอีกคันก็มีลูก
เป็นไดบ่ไปผาก
บ่
ฝากท้องไว้นะมาเถิดบ่
อืม
ต้องผากแล้วเว้า
บ่คอยบ่ไปโรงหมออีกคอยก็สิอยู่แบบคือลูกคอยนั่นแหละคอยบ่ได้ไปโรงหมอบ่ได้มีใบพักท้องพักท้อง แล้วคอยก็บ่ได้ไปขอดอยู่โรงหมอคอยขอดอยู่บ้านดงพุง
บ่าวเทิดชงโอวัลตินน้ำเย็นบ่ได้ต้ม
ส่งน้ำเย็นมันก็ละลายให้เคยกินน้ำเด้อโอวันติน
อ่า
อ่าเรื่องไรบ่บอส
กินยังอะนะโอวัลติน
ทรงโอวัลตินน้ำเย็นบ่าวบอสเคยเห็นบ่
มันเกิดก้อนแล้วเนาะ
มันกับบ่ฮ้อนและกินสบายเท่านั้นแหล้ว
มันบอก มันก็ละลายเด้เอง
ฮะ
โอโอนตินแซ่เย็นละลาย
ก็ฟูแล้ว
บอกฟู
มันบ่ละลาย
ละลาย ละลายเป็นน้ำ
กินง่ายเนาะพ่อแพทย์ส่งน้ำเย็นเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ต้ม
มีน้ำตาลพร้อม
อย่าพาต้องมัน
น้อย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 อะมากินน้ำเด้อ <laughs> เออน้อยน้อยมากินน้ำ <laughs> อย่าทิม
โอ้ยถิ่มไม่ได้ใช่เนาะ
นี่เป็นคนคือนะพ่อลูกแพทย์
อย่าให้
อืมบ่บอสเอาแต่ของพ่อแพทย์จะเล่นน้ำมันสิฮักของพ่อแพทย์
คันหักอะไรไปโทษบ่พ่อแพทย์
เป็นโทษรอเกี่ยมไว้ขึ้นรถเพิ่นเด้อฮะ
คันเคยเบิ้งมันก็เป็นน้ำฮอตเลยนะเคยเบิ้งตาเดียวนี่
ถ้าเพิ่นจัดรถออกมาแล้วข่อยตอนนั้นแหละข่อยใส่
จุ่มไหม ขลุ่นแบบนี้
ปานว่าพระเอกหนังจีนบัดนี้บ่บอสถือแว่นตาดำแดดกูแต่ก็ฮ้อนบดห่มปันยัง
ตีตีตี
แว่นตาดำของแท้เลยนั่นนะ
ลากเอาของพ่อแพทย์บ่
ให้คอยในไอบัตร <laughs> เว้นตาดำนะ ให้คอยได้ปะ
ของพ่อลูกแพทย์ได้ขอพ่อลูกแพทย์
เว้ ย
ไร
แต่ว่าไม่ใช่
พอลูกแพกเอาให้ค่อยได้ปะแว่นตานี่คอยจะแต่งโตวงาม
เท่ เห็นคอยเท่บ่ได้เห็น
สีแดงตัวงาม
เด้ย
เห็นคอยใช่ละเท่บ่
บ่ขี้ลาย <laughs> ค่อยใส่ละงามไม่ต้องห่วงพวกพี่เปรตนั่นยันว่าอยู่แล้ว
ลงจากรถมากับชันคาเฮ็ดบ่ย่านอืม
เดี๋ยวพอลูกแพก
พ่อแพทย์เด้
เอาให้คอยเด้อ
ถ้าอยากได้เดี๋ยวสิซื้อมาให้ใหม่เด้อ
บ่นาโอ้ยยังได้
แบบนี้แล้วยืนมอง
เดี๋ยวมื้ออื่น
ตัวนี้ค่ะ
นะพ่อแพทย์พ่อแพทย์
ข่อยสิซื้อให้เอา
พ่อแพทย์
ฮะ
ยืนมองนะพ่อแพทย์ก็แบบนี้แล้วบ่านะ
เอาคันชื่อเอามาเลยเอาแว่นขยายเด้อ
มัน มันมีตัวเดือม มันมีตัวเดือมตัวใสเจ้าเสียตัวใดเอา
คอยนะ
แม่น
เอาตัวใส่
ตัวใสบ่
เลย
โอเคโอเคฉะนั้นมื้ออื่นน่ะได้อยู่ดอกวัดเฮ็ดให้พ่อเพชรยืนอีกแล้ว
ร้อนให้แตกเลยจะกิน
ยืนมองนะพ่อแพทย์ก็แบบนี้แล้วบ่าในถามก็บ่ได้ตอบง่ายนะตู้เอ้ย
บ่ไข่ตู้กำไพตีแล้วเด้เห็นอยู่นี่
มาค่อยกินก่อนมา
อ้าว
แต่เห็นอยู่นี่เนาะตู้กำไพเนาะ
เบิ่ง
ใส่แบบบ่ลึกกันบ่
เฮ้ยบ่เรื่องกัน
มาหนา ค่อยกินก่อน
หึ
ฮึ
ผู้ใดน่ะ
แมงวันมายาแม่
อ้าตะ
อืมก็ยังหาค่อยกินก่อน
เอากลัว
นะ
หึ
พอลูกแผดบ่กินน้ำบะ
ออกลงคลิปได้ยังอันรอดินอยู่
กินโลดกินโลด
อะไรกลัวก่อนนี่เนาะ
อุ้ย
คือขนาดแต่
กินโลดกินโลด
เสียงเขาเห็นหยังกันน่ะ
กินแน่กว่า เห็นว่าได้ของมาก็ได้
จะหยา ฮะ
โอวันตินเย็น
เอาใต้เทียนเห็นยังใช่นี่
ก็หอมแก้มแน่น่ะ
หอมแก้มแล้วเห็นหยัง
เอากระพัวข่อยจะเชื่องยัง
บ่หอมแก้มพอลูกแพทย์ว่าใช่
แถว
ผัวลาว
บ่
หัวลาวอย่าลาวเอ้าหัวดาวหัว
ลาวเย็นอะไรกัน เจ้าไปถามลาวเจ้าหน่อยลาว
อืมให้หอมก็มาหอมนอนกัน เอองานมากระทุนพวกก็เห็นไห้ก็สิไปมัดกัน
นั่นแหละผัวบ่เห็นผัวไปก้านผัดเดียกไปตามหาผัวโลดว่าแต่ผัวไปพุ่น
ไปมี นี่ จะเห็ดเลยแบบเขายิงแบบนี้เลยเนี่ยไอ้เธอยิงแบบนี้ละเออฮะแบบนี้แหละฮ่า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 แม่อีเขียวนี่
ลองดูพอลูกแพทย์
อืม
คอยนะเครื่องแล้วก็
พอลูกแพทย์
ยังบ่ได้มี
มัด
เลย
แรง
มากระทุนให้คอยในจะมัดเป็นปะ
มากระทุน
ด้วย
เป็นภาษามัดทุนซื่อๆ
มัดทุน
บ่เทิดเฮ็ดให้คักล่ะ
คอยกับมัด
มาทุนงาม
เอาอย่างอีไทยฮะ
งามก็ทุนนะนะกันบ่เทิดได้เฮ็ดนะนะ
เนาะ
นี่คอยมัดแบบนี้แต่คอยมาตัดเลยนะมัดต่อตรง
ว้าแต่พอลูกแพทย์นี่เลิกกอบ้างแน่จะเพิ่ง
เนาะไอ้เถิดเอามัดแบบนี้เนาะเอาต่อตรงเลยแบบเอามาตัด
นี่ทำน่ะหารถ
ใช้ตัวตัวตัวนี้ว่าเช้านี้นะ
จะสากแหละอันนั้นนะ
อืมได้เท่านั้นแหละตัวนี้แหละ
ตัวใดนี่นะ
คอยสิมัดแบบนี้
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้สามเจ็ดนี่เห็นดิ
นี่สามเจ็ดโอ้
ตัวนี้ก็สามเก้า
โอ้ย
ยามาชุบในยา
เมื่อวานนี่นี่
ว้าแต่พอแพทย์ต้องหาแล้วเพิ่นจะมาแต่
บ่ ถ้าไปอยาก
จักว่าจักว่า
เด็ด
ใส่เงินนะไปขายกี่สี่นะแล้วเงินลักเงินคอยได้อยู่ใช้คอในคอยจะไปซื้อขนม
อย่างบ่บด
กินโอวัลตินสิพักผ่อนบ่เดี๋ยวนี้เถอะเลยลงไปช่อยอันพอลุง
บ่ได้ใจจ้างสดและพัวคอยมาวนวายนะ
น่า
เออ
เรายังจักชาวใบ
อืม
งอกไป
เราซอย
เอากับเขา
ซอย
อยู่
จ้าง
กันแห
บ่าวเทิดนะ
สดเลย
ล้วซอยกันซอยกัน
เราซอยอยู่ผู้นแหล้วเราไว้เมื่อยผู้นแหล้ว
บัดเทปูนเทหยังกะซอยกันแล้ว
นั่นแหละสามปีก็เรื่องของเขาน่ะคุณสวยใจสดเลย
เขาเชื่ออันพอลุงเพิ่นเฮ็ดบ่งามบัดตีเราบ่ได้เด้บ่เบิ่งซอยกัน
บ่ได้ตีคะแนนเพชรดีน่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดนะพอลูกแพทย์
เอาบดเดี๋ยวตีเททำลายจะหมูเดี๋ยว
นั่นน่ะ
เจ็บเฮง
ใส่ลายค่อยละ
บอกไพ่จะว่าได้ไดฮะบอกวัดนี่
อย่าไปลักอย่าสูบคอยนะเอ้ย
เราจักแนวลาย
ข้อยสิย่างบ่ได้แล้วบ่บ่เทนะ
ควงขนาดหมอนี่สากเปลี่ยนกับไผ่นะมาเอา
นี่
ไปนั่นบ่บ่เถิด
ให้คอยกับไผ่นะ
ไปนี้
รุ่น
เอา
เออ
ชั้นกายร่างกายไปนั่นบ่
บ่นี้เนาะ
หืม
เอา
เอาไปกินก่อนเจ้าเนาะ
เอากับไผ่นี่
อืมกินสปอนเซอร์ตู้สมไพ่ป่ะ
สปอนเซอร์เบาข่อยเอาแต่
แบบเมื่อย
ไม่จิ้มแชวระวังมันตีตาจะได้
หักคาออกมาเพื่อได้ เพราะว่าเพิ่นเอาไปเอาออกในห้างน่ะช่องแพ็คเขาเอานี่ข่อยเอาแพ็คเดียว
เอาไว้เบิ่งบ่นี่นะลึกแท้นี่ฮะ
มันฮ้อนเด้ โตเมื่อไรจึงสปอนเซอร์บ่บอสเลย
ให้ว่ากินเอ็มร้อยค่อยแล้วยังกินสปอนเซอร์ค่อย
กินเรียบร้อยก็จะมาน้ำหลังเจ้าให้ข่อยถ่าว่าไปแต่เช้าบ่ายเจ้ามา
คันหมูถ่ายังวะ
จนบ่ายเจ้ามาว่าให้ว่ามาแต่เช้า
นี่หมูครับบ่ถ่า
เอามันคือบลูกเฮ้ย
โยมันบ่อยากลุก
ป้าบอกเธอได้ยาเป็นแอบมานี่
ลุกไหม
อืม
มันยังเป็นแอบ
มีแต่ช่องเป่า
ยาซองเป่าเย็นไปยังนอนบ่ใส่พัดลมก็ได้
อย่า หนา
โอ้ยโก้ยพี่น้องเลย
สามสี่ช่อง
ไอ้เธอจากลงล่างบ่เดี๋ยวนี้
อย่าลงลางคาน้องผู้เพชร
สิหลีกทางให้เนี่ย
เอาพี่ซะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ดีทางบ่าวเทิดลงไปเรียกก่อนพี่น้อง
หลีกทางให้เธอเธอมันสิบเอ็ดจอรอ
เอาเอารถก่อนเอาก็ไม่
เลขหนึ่งสองตัวรอเรือรอเด็ก
ปาโตบัดนี้
ยอจานรอเรือสละอีงองู
ยาวได้งูน่ะ
ฮะ
ใจเจ็บเรือจำจำไว้คือกู หลักใครต้องดูให้ดีเชียร์ก่อนเอ้ยเอ้ย
โอ้เสียมเราขับ
ฮ่า
เสียบลำเล็กไปนี่บ่ญาติคุณเนี่ย
สิตัดสิตัดอัน
มองมองทำไม
ตั้งเสาเนาะจิ
มอง
โอ้มื้อนี้บ่
แม่น
ผู้ชายอะไรหรือเปล่
เอาแล้วแต่พ่อลุง
ตัดเสาแล้วก็
า
ตั้งเสาไว้บ่
เทใส่โครงหาง
ลืมหมดแล้ว
ทำตะปู
อ่า
เรื่องราว
เก่ายังเหลืออยู่เนาะ
ฟัง
ตะปูให้เราซื้อเข้ามามื้อนั้นเด้นี่เมื่อวานนี่ตอกสองสามเล่มหนึงเขาซื้อเข้ามาก็ได้
ในถุงในถุงเสียวหอยนี่
ถามบ่เทิดนะ
นี่
นี่ถุงเสียวหอยนี่
ห่าง
น้องน้ำตานี่
ตรงเกี่ยวบ่บ่เทิด
อืม
ก็ได้เอาตะปูให้พ่อลุงตอกหน่อยเด้อ
เพราะว่าเฮาถ่าเฮาอยากจิกตัวนั้นย่านฝนตก เพราะว่านี่เฮาสร้างนะ
ตะปูตะปูหยังแหละพ่อลุงสิเอาตะปู
ปูสิบคือเก่าปูแปด
ปูแปดอ่า
ปูแปดแต่ปูสิบ
เพราะว่าซื้อปูแปดมาวานนี่
ปูแต่ปูสิบเฮาจะตอกอันใส่หัวเสาหันใส่เทิงหัน
เออบ่ได้สิซื้อมาใหม่ตัวนะ
เออเฮาสิตอกแล้วๆมาใส่
ผมซื้อเข้ามาโลนึงเมื่อวานนี่ตะปูแปดเขาตอกสองสามเล่มหนึงเขามาตอกย้ำอันนี้
แม่น
แก่ไปแล้ว
อ่าตัวพี่น้องเลย
ยังอยู่
ถือว่าหลายนาทีพอสมควรพี่น้องสบายไทยของตัวกลับเมื่อเฮือนได้พี่น้องบัดนี้
เฮ้ยพอลุงก็สิลงมือ
ฮ้อนหลายเมื่อย
เฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้ำกินก็เบิดแล้วพี่น้องบาบอสบ่ให้กินน้ำเย็นมันเบิดน้ำเย็นกินแล้วบาบอสเจ้าบ่ไปกินน้ำเย็นก่อนบ่
มาบดบ่ให้กินเพราะว่าเบิดน้ำเย็นน้ำไผเบิดนะ
น้ำบาบอสแล้วเราไปลักกินเบิดเลย
ฮะคือว่าบ่บดบ่ให้กินแต่มันเบิดก็ว่ามันเบิดแน่
มันเบิดแล้วเจ้าบ่ให้กินบัดนี้ฮะแต่จะได้สาบัดนี้สิได้กิน
โอ้ยจะเป็นเถียงกันอยู่หั่น
เบิดแล้วสิเอาอย่างให้
เมื่อปะ
อืม
เมื่อเอานะตู้ปลาบ่เป็นไข่ไล่ได้เบื่อน้ำ
ฮอดเข้าบ่ลงเนาะ
ฮ้อนเอามันนี่
น้ำเย็นกินได้เมื่อเอาแล้ว
เนาะ ทรายก็อยู่พี่ก็ไฟอยู่
ทีมชื่อเท่าไหร่นะ
แม่อยู่พุ่น
ใครอยู่ดอก
ปาดโถ
สองหมื่นห้าบาทพันบาท
ส่งเงินหา ทีมหน้าขาว
ครีมใส่ช่อย
ปานผู้สาวสักน้อยผู้แล้ว ทาทีมนี่บ่าวเทิดเห็นนี่ก็ห้วยก้างโกเบิ่งบ่จะจื้อผู้แล้วเจ้า
พอลุงสิเตรียมเสาบากเสา
ปานนางงามจักรยาน
อ่านเป็นปะ
พี่น้องเอ้ย
เป็นแล้วเขา
เสาเมื่อยค่อยเฮ็ดไปนำเนาะบ่ลุงเนาะ
เรือไฟเป็น
แม่น
มันร้อนเด้อบ่ลุงเมื่อย
ภาษาไทยกับภาษาลาวนี่ภาษา
ฮ้อนมันฮ้อนเอาหลาย
ค่อยเฮ็ดไปนำอยู่บ้านเราอยู่ใกล้ๆกันหนึงเนาะ
ฮ้อนพี่น้องฮ้อนเอานี่ฮะ
แม่น
คอยเป็นแต่ภาษากัมพู
รอสุมังก็คือสี
คอยเฮ็ดไป
เชีย
บ่มาดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ
ค่อยเฮ็ดไปนั่งค่อยเฮ็ดไป
จังไดก็ มื้ออื่นผู้ใดเนาะพี่น้องถามว่าเพิ่นมาแต่เช้าก็
เจ้าไปช่วยผัวเจ้าเฮ็ดหัวไหม
ดันเทขึ้นพี่น้องเอ้ย
คือว่าคันมันบ่ทันเนี่ยก็
หือ
สิมังอยู่เฮือนลุงมีอยู่พอลิจิกอะนะ มันเหลือเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้โอ้ยบ่เกิดมื้ออื่นดอกพ่อลุงเอ้ยมื้ออื่นเพิ่นก็มา
เออจะ คันฝนคันฝนบ่ตกก็เนี่ยคันฝนตกมื้อแรงนี่บุกอีกยังสิชาน้ำมื้อเช้านี่ป๊อดน้ำขับทีบเลยตัวเฮาสิเจาะ
พ่อลุงยันได้ช้าน้ำอีกบ่
โอ้ย
เพราะว่ามื้อแลงเพิ่นว่าสิมาส่งอยู่จักบางทีก็มื้อแลงบางทีก็มื้ออื่นเพิ่นเว้านะ
อืม
แต่ว่าจักเพิ่นสิมาส่งมื้อแลงหรือมื้ออื่นเดี๋ยวนี้นะในใจก็อยากให้มื้อแลงหั้นแหล้วเราก็จนอันนั้นทีมงานก็จนนั้นอารมณ์เสียพี่น้องเอ้ยเพิ่นผิดนัดหลายเทื่ออ่ามื้อนั้นมื้อนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกมันอันนั้นเหิงโพด
แม่นแหละ อืม อืม อืมไปเบิ่งคุ้มก่อนเบิ่ง
ไปไปพ่อลุง
บ่ต้องเว้าไล่ห่าง
อ้ายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
สิไปกะเพราไปสา
โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อแขกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ้ายพี่น้องเอ้ยผู้
เอาเพราะว่าตกกลางไม่ได้ตีมาออกบ้า
มาว่าแต่งตัวหล่อเลย
ขอบใจได้ใช่ลองแว่นเอาส่ง
ขโมยแว่นพ่อแพทย์
ส่งคืน
อ้ายอันนี้
ลองอีก
ของพ่อแพทย์ อันนี้มันบ่แม่นพ่อแพทย์ชื่อใด
มาได้ใช้จ้ะ
มีอันอ้ายฮักผู้หนึ่งเพิ่นเอาให้
อันนี้ได้
แม่น
ข่อยคือบ่มีไอ้หักมาให้ใช่
บัดนี้ชาวใบเพิ่นขอแล้วข้อยสิซื้อใหม่มาให้เพิ่นเพราะว่าตัวนี้ของเราแล้วข้อยสิ
มันซื้อมาได้ใช้แว่นนี่คักแท้
น้ำใจของเราเด้ มาแต่ไทยพุ่นเด้น่ะ
ข่อยลองอีกได้อดิ
แม่นข่อยพ่อของเพิ่นเอาให้อีกเทื่อนึงหั้นนะข่อยสิซื้อตัวใหม่มาให้เราเพราะว่าอยู่ในห้างเวียดอันก็เห็นอยู่ มันบ่แพงดอก
เฮ็ดเท่ได้อนี่นะ
ประมาณ20-30พันนี่แหละ
โอ้ยหยอกเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ลองแว่นตาพอลูกแพทย์เนาะ
ฮ่า แม่น
อ่ะไว้
โอเคพี่น้องเนาะจังใดก็สำหรับคลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพ่อน้องแฝดในเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง。